หากคุณสามารถหยุดเวลาได้ สิ่งที่คุณอยากทำสิ่งแรกคืออะไร ครั้งนี้มาว่าวได้คัดสรรสิบหนังหยุดเวลามาให้ทุกคน เตรียมทิชชู่พร้อมกันหรือยังเอ่ย เรื่องแรก PRTD ศูนย์ศูนย์สาม ของซูซูมิตาเกะ บอสสาวผู้หญิงยโส ไล่พนักงานออกอย่างโหดเหี้ยม พระเอกจึงตัดสินใจที่จะแก้แค้น โดยใช้แอปหยุดเวลาที่เพิ่งได้มาหมาดๆมาลงโทษบอสในตอนที่เธอไม่รู้ตัว เพื่อ test อุณหภูมิจรวด อยากรู้จริงๆว่าแอปนี้หาดาวน์โหลดได้ที่ไหนเนี่ย เรื่องต่อไป MIMK-045 ของจูเลีย เธอที่มีผลงานออกมามากมาย ตอนแสดงฉากหยุดเวลาดูสมจริงยิ่งกว่าดารา av คนอื่นๆซะอีก เธอหน้านิ่งในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะมุมไหนหรือว่าท่าใด ถ้าเป็นคนทั่วไปคงทนไม่ไหวหรอก นี่เป็นปีที่ สิบเอ็ด ของจูเลียที่เดบิวต์มาในวงการ av เป็นนางฟ้าในตำนานที่คุณไม่ควรพลาดในชาตินี้ ต่อด้วยเรื่อง RCTD สามหกแปด ของโยชิเนะยูเลีย จากเดิมที่ทำงานอยู่สถานบันเทิง ผันตัวมาเป็นนักแสดง av เป็นยอดนักเซียนที่มากประสบการณ์เต็มเปี่ยมด้วยหลาก skill ครั้งนี้จึงเป็นเพียงแค่เปลี่ยนสถานที่ใหม่ เพิ่มเติมคือไลฟ์สด ฉะนั้นแล้วผลงานประเภทหยุดเวลาสำหรับเธอถือว่ากล้วยๆ ไม่ว่าเพื่อนร่วมงานจะเล่นยังไง เธอก็หน้านิ่งได้เสมอ อารมณ์ตอนปิดฟังก์ชันหยุดก็แสดงได้สมจริงเหลือเกิน เธอที่หุ่นสะบึ้มอยู่แล้วยิ่งมาแสดงหนังประเภทนี้คือถือว่าน่าดูมากๆ เรื่องต่อไป PPPD แปดเจ็ดศูนย์ ของซูจิอิโฮโนกะ เป็นหัวหน้าสาวหญิงยโสอีกคนที่ทั้งขาวทั้งใหญ่ หุ่นแซ่บๆที่มากับนิสัยแย่ๆ เป็นวิธีที่เหมาะแก่การฝึกฝนสภาพจิตของพนักงานเป็นอย่างดี ต้องใช้อุปกรณ์หยุดเวลามาสั่งสอนเธอให้ดีๆก็คราวนี้แหละ ข้อเสียข้อเดียวของหนังเรื่องนี้ก็คือ อุปกรณ์หยุดเวลาดูตลกไปหน่อยนึง ต่อด้วยเรื่อง MVSD สามสามหก ของมิโนริคาวานะ เนื้อเรื่องคือเป็นกิจกรรมออกกำลังกายที่มีแต่ผู้ใหญ่เท่านั้นที่จะเสียเงินไปใช้บริการ และรู้สึกไม่พอใจทุกครั้งที่ใช้บริการ เนื่องจากบางครั้งเวลาสั้นเกินไป หรือไม่ก็จำนวนครั้งน้อยไป มีอยู่ครั้งหนึ่งหลังออกกำลังกายเสร็จ คุณลุงเห็นว่ามิโนริคาวานะน่ารักเกินไป ทนไม่ไหวอยากใช้แอปหยุดเวลาเพื่อที่จะได้ออกกำลังกายกับเธอดีๆอีกรอบ เรื่องต่อไป DASD หกห้าเก้า ของนัตสึกิ คิซารางิ คุณลุงที่มีความสามารถในการหยุดเวลา ชอบไปทานข้าวในคาเฟ่สาวใช้ ดันเห็นพนักงานสาวจูจีกับเพื่อนร่วมงานในร้าน พอเห็นพวกเขากำลังแลกเปลี่ยนน้ำลาย คุณลุงก็หยุดเวลาซะเลย เพื่อที่จะมาสั่งสอนนัตสึกิ คิซารางิให้สาสม ต่อด้วย MIDE ห้าห้าหก ของโซโกะอากิยามะ เนื้อเรื่องคือ เป็นพี่สาวที่ปลอบน้องชายที่โดนบูลลี่ และบอกกับน้องชายว่ามีพลังพิเศษสามารถหยุดเวลาได้ คืออยากให้น้องชายรู้ว่าในโลกนี้ก็ยังมีด้านที่สวยงาม แต่หารู้ไหม สิ่งแรกที่น้องชายทำหลังหยุดเวลาคือสำรวจพี่สาว แต่เพื่อน้องชายแล้วพี่สาวคนนี้ก็ต้องยินยอมให้น้องชายสำรวจกันแบบรอบคอบไปเลยเรื่องต่อไป CJOD ศูนย์แปดเก้า ของเมกุฟุจิอุระ หนังหยุดเวลามักจะใช้ผู้ชายเป็นส่วนใหญ่ ความพิเศษของผลงานเรื่องนี้คือ เมกุฟุจิอุระเป็นคนใช้แอปหยุดเวลาในฐานะสาว av ที่ดังเรื่องการโจมตี พอหยุดเวลาขึ้นมา สิ่งที่ต้องทำก็คือใช้ทุกๆจรวดให้ครบ เห็นวิธีใช้แล้วนี่คือต้องอ้าปากค้างเลย ต่อด้วย ZEX สามหกสาม ของยูอาชิโนดะ เนื่องจากสามีไม่สามารถทำให้ภรรยาพึงพอใจ ภรรยาจึงต้องไปซื้อนาฬิกาหยุดเวลาจากเน็ตมา ฉวยโอกาสตอนที่เพื่อนร่วมงานของสามีมาเลี้ยงสังสรรค์กันที่บ้าน แล้วใช้นาฬิกาหยุดเวลากันคนละ สามสิบ นาที เพื่อครอบครองจรวดน้อยของทุกๆคน แต่ด้วยผลลัพธ์ที่ดีเกินคาด ก็ใช้มันต่อไม่ว่าจะนอนหลับหรือเข้าห้องน้ำก็ไม่ปล่อย อยากซื้อนาฬิกาแบบนี้มาลองสักเรือนเลยจริงๆ เรื่องสุดท้าย MVSD สามสามห้า ของโฮโนกะมิฮาระ รับบทเป็นเจ้าของโรงอาบน้ำสาธารณะ เป็นสาวสวยหุ่นแซ่บที่มีใจรักในงานบริการ ปกติจะตั้งใจเก็บกวาดทำความสะอาดโรงอาบน้ำ แต่มีอยู่วันหนึ่งเก็บมือถือวิเศษได้ ที่พอถ่ายรูปแล้วมันจะสามารถหยุดเวลาได้ แล้วลูกค้าขาประจำจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปได้ยังไงล่ะ ต้องมาคืนกำไรให้เจ๊เจ้าของร้านดีๆแล้วแหละ นี่ก็คือ สิบ หนังหยุดเวลาที่ช่องมาว่าวคัดสรรมา ถ้าชื่นชอบหนังที่พวกเราแนะนำ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะ ถ้าอยากให้เราแนะนำหนังแนวไหน หรือมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe แล้วกดแจ้งเตือนด้วยนะเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย